ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว สมใจลูกศิษย์อาจารย์หมอ วันนี้ก็มาเสนอ วิธีถอดซิลนะครับ ซิลของบิ๊กจิ๋วเนาะ ทุกคนก็เอาไปใช้ได้เนาะ หลายๆคนก็คงทำกันแล้วล่ะ แต่อันนี้ก็ มาทำเสนอให้ดูเนาะ ที่ผมทำนะ ดูเข้ามาก็มันก็เป็นจริงอย่างเขาว่านะ อ๋อใช้สกไลนี้ครับ เขียวปล่อยนะน็อตเขียวปล่อย เจาะเข้ามาเลยครับ เจาะมาในตัวซิลนะครับ เจาะมาในตัวซิลเนาะ เนี่ยที่เป็นรูๆนะ เจาะติดปุ๊บแล้วก็ค่อยเคาะออกครับ มันออกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไม่มีเครื่องมือวิเศษนะ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ผมเจาะเข้าไปแล้ว เห็นไหม มันก็จะดึงซิลออกมานะครับ นี่ตัวในสุดนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆ ครับออกแล้ว ก็จะง่ายนะครับ ใช้สกรูเกลียวปล่อยเนาะ การเจาะเข้าไปในตัวซิลเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตอนเจาะไปก็ ระวังน็อตหัวสกรูนะครับมันไปจิ้มกับบ่าลูกปืนนะ แต่ค่าความแข็งของลูกปืนคงไม่มีปัญหาอะไรเนาะทำไมไปโดนเสื้อมันแตก เราออกมาแล้วครับ แน่นนะ ก็เนี่ยครับ เอาไปใช้กันได้เนาะ ทีนี้ช่างหลายๆคนก็ เขารู้ แต่เขาจะบอกหรือไม่บอกแค่นั้นเองนะครับ แต่อันนี้ผมเคยเห็นของช่างอะไรนะ ที่เขาทำเครื่องยนต์นะครับอีซูซุ เขาใช้สกรูเกลียวปล่อยครับยิงเข้าไปเลย เดี๋ยวมันดันออกมาเองเนี่ย แต่อันนี้มันไม่ดันนะ พอผมยิงไม่โดนบ่าลูกปืนนะ มันเลยดันออกมาได้แล้วคราวนี้ก็เลยเอาใช้ค้อนตอกเอา ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ที่ผมจะเอาไปลงทุ่งดูว่า ตาช้าง กับเครื่องแคม X3 RT 104 ข้างในยังเป็น 104 อยู่นะ ไม่ยังไม่เป็น 105 แต่เป็น X3 นะครับ มิเลเนียม 2 ปี 2000 นะ วินหลังวินเดิม วินหลังวินเดิมนะ